อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัศศอลาตุวัสสลามอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวะอิมามิลมุรสลีนฮะบีบินามุฮัมมัดินบินอับดุลลาฮิวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องเข้าสู่ช่วงเฉลย Meem 3 คำถาม นะครับใน อี พี ที่หก นะครับ คำถามแรกการเย้ยหยันศาสนาต้องเป็นรูปแบบใด กอไก่ เย้ยหยันด้านความเชื่อดูถูกนบีด้วยกับใจ ขอไข่วาด การ์ตูนล้อเลียนท่านนบี คอควายล้อเลียนเรื่องภรรยานบีล้อล้อเล่น ล้อเลียนผู้หญิงที่ปิดหน้าว่านินจาด้วยกับการกระทำ งองู ถูกทุกข้อ คำตอบที่ถูกต้องนะครับ นั่นก็คือถูกทุกข้อ ข้อที่สอง เพราะเหตุใดถึงมีบัญญัติศาสนาห้ามเรื่องการเย้ยหยัน ล้อเล่นเรื่องศาสนากอไก่ เพราะศาสนาเนี่ยถูกบิดเบือน ขอไข่เพราะศาสนานี้ตั้งกฎขึ้นมาเอง ขอควาย เพราะศาสนานี้ถูกดูแลรักษาโดยไม่ให้มีการบิดเบือนเปลี่ยนแปลงจึงสูงส่ง คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือคอควายครับ ข้อที่สาม อีกสาเหตุ ที่ไม่อนุญาตให้ดูแคลนอิสลามยิ่งกว่าม หนึ่งหนึ่งสองอีก ข้อใดถูกต้องที่สุด กอไก่ ให้เกียรติแก่ศาสนาขอไข่ เพื่อให้คนยกย่อง ขอควายปิดประตูทางเข้าของมารร้ายที่จะทำลายศาสนา คำตอบที่ถูกต้องคือคอควายครับปิดประตูทางเข้าของมารร้ายที่จะทำลายศาสนาอินชาอัลลอฮ์ครับเดี๋ยวใครตอบถูกหมด รางวัลก็จะเป็นของท่านครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์